สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์ ชูกุลนะครับ เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตของบริษัท ซีคอน คอนสตรัคชั่น ซีสเต็ม โรงงานของเราก็อย่างที่เรียนแล้วนะครับ ว่าเราก่อตั้งมาถึงปัจจุบันก็ประมาณ หกสิบ ปีแล้วนะครับ พื้นที่ตรงนี้โดยรวมแล้วก็จะมีอยู่ สอง ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงหล่อ ฝั่งด้านหลังเราก็จะเป็นโรงงานผลิตชิ้นเหล็ก พื้นที่ของเราของโรงหล่อแล้วนี้ก็ทั้งหมดประมาณ สิบ ไร่ ถ้าเราจะแบ่งเป็นส่วนของงานผลิตก็อยู่ประมาณ ห้าพัน ตารางเมตร แล้วก็ส่วนที่เรามีเก็บสต็อกก็อีกประมาณ สามพันห้าร้อย ตารางเมตร ส่วนโรงเหล็กที่เราผลิตโครงเหล็กอยู่ก็จะมีพื้นที่ประมาณ สองพันสามร้อย ตารางเมตรซึ่งเราสามารถรองรับการผลิตของบริษัทในเครือเราอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด บริษัท พนักงานของเราก็โดยรวมเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ คน แล้วก็จะมีส่วนก็จะเป็นของผู้รับงานอีก สามสิบ คนนะครับ ในส่วนของงานผลิต ส่วนของงานติดตั้งงานก่อสร้างก็จะมีทีมงานก่อสร้างอีกประมาณ สามสิบสาม ทีม ส่วนของงานก่อสร้างเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นทีมหล่อฐานรากอยู่ประมาณ เจ็ด ทีม แล้วก็งานติดตั้งอยู่ สิบเจ็ด ทีม แล้วก็เป็นงานหล่อจอยอีกหกทีม แล้วก็เป็นงานพื้นอีก สาม ทีมนะครับ ทั้งหมดก็ สามสิบสาม ทีม กำลังการผลิตของเรานะครับ แม็กซิมัมอยู่ที่ประมาณถึง ห้าร้อย หลังต่อปี ขั้นตอนการผลิตของเรานะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน ส่วนแรกจะเป็นงานผลิตโครงเหล็ก ส่วนที่สองก็จะเป็นงานผลิตการหล่อชิ้นส่วนนะครับ ในส่วนของโรงเหล็กภาพรวมเรากล่าวไปแล้ว ก็จะมาถึงขั้นตอนของการกองเก็บเหล็ก ในกองเก็บเหล็กของเราเนี่ยเราก็จะสั่งซื้อเหล็กเข้ามาในปริมาณครั้งละประมาณ ร้อย ตันนะครับเราก็จะมี store ที่จะเก็บไว้ก็จะแยกเป็นหมวดหมู่ไป เหล็กข้ออ้อย เหล็กเส้น เหล็กเส้นกลมนะครับ เหล็กพืช เหล็กรูปพรรณต่างๆ หลังจากที่เราซื้อเหล็กได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีทำการต้องตรวจสอบคุณภาพของ เหล็กเส้นที่เราสั่งซื้อเข้ามานะครับ การทดสอบเหล็กหลังจากที่เราซื้อเหล็กเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการทดสอบว่าเหล็กที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยได้มอกเหล็กข้ออ้อยที่เราใช้เนี่ยจะเป็น เอส ดี สี่สิบ ที นะครับ ซึ่งตาม template ก็จะต้องกำหนดไว้ว่ารับแรงดึงได้สูงสุด สี่พัน กิโลกรัมต่อหนึ่งตารางเซนติเมตร ซึ่งในจุดนี้เราก็จะทำการตัดตัวอย่างของเหล็กแต่ละขนาดไปนะครับ ขนาดละ สาม ตัวอย่าง ความยาวก็ขนาดละ หนึ่ง เมตร ส่งไปให้ที่สถาบันรัฐบาลของสถานศึกษา ซึ่งทำการทดสอบให้เรา เขาก็จะไปทำการดึงแล้วก็ส่งผลมาให้เรานะครับเมื่อเราได้รับผลมาว่าในล็อตที่ผ่านมาเนี่ยเหล็กได้ตามที่มากกำหนด เราก็มั่นใจว่าเหล็กล็อตนี้โอเคสำเร็จที่เราจะใช้งานได้นะครับ เราก็จะนำเข้าสู่กระบวนการผลิตต่อไป ก่อนที่เราผลิตเราจะต้องทำการเบิก เบิกวัสดุออกไปนะครับ ไปเข้ากระบวนการก็จะประกอบด้วยกระบวนการตัด ซึ่งเราก็จะใช้เครื่องตัดในการตัดเหล็กนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าชิ้นส่วนเรามีอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด เจ็ดพัน รายการนะครับ หลังจากเราตัดเหล็กแล้วเนี่ยก็จะเข้าขึ้นไปบนเชลฟ์แต่ละขนาดไว้นะครับ ปัจจุบันเราก็จะมีการดัดเหล็กปอกกับเหล็กเมนนะครับ เหล็กปอกปัจจุบันนี้เราก็ได้นำเครื่องจักรเข้ามาทดแทนแรงงานคนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะช่วยทำให้งานผลิตเราได้เร็วขึ้นนะครับ จากเดิมเราเคยใช้งานพนักงานที่จะทำการดัดอยู่ประมาณ สิบ คน ปัจจุบันเราเหลือประมาณ สาม คนนะครับ เพราะว่าเรานำเครื่องจักรเข้ามาช่วยได้ ก็ทำให้งานเราเร็วขึ้น ในส่วนขั้นตอนที่เราผลิตจากที่เราดัดได้แล้วแล้วนะครับเราก็จะขึ้นโต๊ะเชื่อมนะครับซึ่งงานในโรงงานเราส่วนใหญ่จะเป็นงานเชื่อมปลอกนะครับซึ่งจะให้ความแน่นหนากว่าการผูกเหล็ก แล้วก็ทำงานได้รวดเร็วกว่า หลังจากที่เราทำการผลิตโครงเหล็กเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านการ คิว ซี มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องนำโครงเหล็กที่เราผลิตเนี่ยข้ามมายังโรงหล่อเราจะใช้รถบรรทุกเนี่ยข้ามไปขนมา ซึ่งการลำเลียงมาก็จะมาลงตามแบบใกล้ๆนะครับแล้วก็ลงไปตามความยาวของ แบบต่างๆที่เราจัดเรียงไว้ ก่อนที่เราจะลำเลียงลงในแม่แบบได้เนี่ยเราจะต้องทำการทาน้ำมันทาแบบก่อนนะครับเพื่อให้การถอดแบบได้ง่ายเมื่อคอนกรีตเซ็ตตัวแล้วนะครับแม่แบบของเราก็จะมีตั้งแต่ความยาวตั้งแต่ ห้าสิบ เซนนะครับจนถึง ห้าเมตรห้าสิบ อันนี้แต่ละขนาดก็จะขึ้นอยู่กับวิศวกรเขาดีไซน์มาให้เรานะครับว่าเหล็กในส่วนต่างๆตัวโครงสร้างเนี่ยจะใช้ชิ้นส่วนความยาวสั้นยาวเท่าไหร่เราก็จะผลิตไปตามแบบที่กำหนดมาเมื่อคอนกรีตที่เราสั่งเสร็จเนี่ยมาถึงโรงงานเรานะครับ เราก็จะต้องมีการขั้นตอนในการตรวจสอบความข้นเหลวของคอนกรีตนะครับหรือที่เราเรียกว่า slump วิธีการ slump เราจะทำการตักตัวอย่างจาก ready mix นะลงใส่กระบะเรานะครับจากกระบะเนี่ยเราก็จะมาใช้ตัวช้อนเนี่ยตักลงในแท่งทดสอบเรานะครับของเราจะเก็บเป็น cylinder นะครับก็คือทรงกระบอก diameter ความโต สิบห้า เซนนะครับความสูง สามสิบ เซนหลังจากที่เราเช็ค slump ผ่านแล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดจุดห้า บวกลบ สองจุดห้า ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำตัวอย่างนี้มาทำการเก็บลงในเบ้านะครับเบ้าของเราก็จะเป็น diameter สิบห้า เซนความสูง สามสิบ เซนซึ่งเราจะเก็บจำนวนประมาณ สามถึงสี่ ลูก เพื่อที่จะทำการทดสอบตามระยะเวลาคือ เจ็ด วัน สิบสี่ วัน แล้วก็ ยี่สิบแปด วันนะครับซึ่ง strength ความแข็งแรงของคอนกรีตที่เราเซตไว้นะครับสำหรับเสาคานบ้านของเราเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี ก็คือกิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรณ ยี่สิบแปด วันจะต้องได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยสี่สิบ เค เอส ซี นะครับ ถ้าเรา test แล้วไม่ผ่านเนี่ย เราก็จะต้อง reject งานที่เราผลิตไปแล้วในล็อตนั้นนะครับ ออกไปทั้งหมด แล้วก็จะเคลมไปที่บริษัท Ready Mix ไป ซัพพลายเออร์เราเขาก็จะทดสอบคู่กับเราเหมือนกัน เมื่อครบ เจ็ด วันเนี่ยเราก็จะนำตัวอย่างตัวนี้นะครับมาเข้าเครื่องกดนะครับ ก่อนที่เราจะทำการกดได้เราจะต้องใช้กำมะถันนะครับไปต้มให้มันเป็นของเหลว แล้วก็มี cap หัวไว้เพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสของตัวแท่งคอนกรีตเนี่ยเรียบถึงจะเข้าไปในเครื่องทำการทดสอบได้ เราก็จะทดสอบดู ประมาณ เจ็ด วันเนี่ยโดยโดยเฉลี่ยที่เราเคยจับมาได้ก็จะไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัมต่อเซนติเมตรนะครับ ลูกที่สองเราก็จะทดสอบเมื่อครบกำหนด สิบสี่ วันนะครับ ลูกที่สามก็จะทดสอบที่ ยี่สิบแปด วัน แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่พบเลยว่าที่ Ready Mix ส่งมาให้เราเนี่ยกำลังต่ำกว่าที่เราเซตเอาไว้นะครับ หลังจากที่ทดสอบ slump เรียบร้อยแล้วนะครับคอนกรีตก็จะถูกลำเลียงเข้ามาในส่วน area พื้นที่ที่เราจะทำการผลิตก็จะเริ่มเทไล่ไปตามแบบที่เราประกอบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมีเครื่องสั่นคอนกรีตเข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้คอนกรีตเนี่ยตอนที่เราจี้แล้วเนี่ยมันแน่นแล้วก็ไล่ฟองอากาศที่อยู่ในคอนกรีตขึ้นมา การบ่มคอนกรีตนะครับหลังจากที่เราเทคอนกรีตลงในแบบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผ่านกระบวนการที่เราปาดหน้าเรียบเสร็จเนี่ย เราจะนำแผ่นพลาสติกมาคลุมไว้เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำที่ผิวหน้าของคอนกรีตเนี่ยระเหยไปเร็ว เพราะว่าถ้ามันระเหยเร็วมันก็จะเกิดการแตกร้าวบนหน้าทำให้คอนกรีตไม่ค่อยแข็งแรง หลังจากที่ชิ้นส่วนเราได้อายุประมาณ สิบหก ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการยกขึ้นจากแบบเพื่อที่จะไปพักกองให้ คิว ซี เราเข้ามาตรวจสอบคุณภาพอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานของพัสดุเข้ามาทำการเขียนชื่อรหัส เพราะว่าชิ้นส่วนเราทุกชิ้นจะมีชื่อรหัสบ้าน แล้วก็เบอร์ของชิ้นส่วนไว้ เพื่อที่เราจะได้นำเรียงลูกค้าได้ถูกต้องตามหลังนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราใช้ระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี เข้ามานะครับ ซึ่งเราจะมีเป็นตัวแท็กแขวน จะใช้เครื่องยิงเข้าไป เราก็จะรู้ว่าชิ้นนี้ของบ้านใคร ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องนำชิ้นส่วนจากโรงงานเราเนี่ยส่งเข้าไปยังไซต์งานก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของลูกค้าเราโดยการลำเลียงด้วยรถบรรทุกส่งเข้าไปนะครับ ส่วนขั้นตอนแรกสุดที่ของงานก่อสร้างนะครับ ที่ทำงานคู่ไปกับโรงงานเราก็คืองานหล่อฐานรากนะครับ หลังจากที่ทางลูกค้าเราแจ้งมาว่าหลังนี้เขาตอกเข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีมงานหล่อฐานรากเราก็จะทำการเบิกโครงเหล็กนะครับจากโรงงานเราเข้าไปทำงานฐานราก หลังจากที่เราหล่อฐานรากเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นทีมงานติดตั้งเข้าดำเนินการต่อนะครับ ซึ่งก็จะทำการติดตั้งเสา คานบันไดถัดไปก็จะเป็นงานหล่อจอยนะครับ ตามรอยต่อระหว่างเสาคานนะครับ ถ้าหากมีงานพื้นมาเราก็จะดำเนินการวางพื้นต่อนะครับ